ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ตอนนี้อยู่ในเกม Minecraft นะครับ กับ jukucrush junior สี่นะครับผม โอเค ก็ตอนนี้เราหยุดจุดเกิดเหมือนเดิมนะครับผม ไม่รู้ว่ามีอะไรป้ายใหม่หรือเปล่านะ ตะกอนพลาซ่าคืออะไร เดี๋ยวเรามาดู เอ่อ scoreboard นิดนึงนะครับผม ดู death count ก็ยังเป็นคนเดิมนะฮะ minute play ก็ยังเป็นคนเดิมนะครับผม ก็เล่นเยอะนะเนี่ย ดูวันสิ สามสิบวันแล้วนะครับผม สามสิบวัน ก็นี่เป็น week ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะผม ก็ลองดูปกคลิปเอาแล้วกัน <laughs> โอเค ก็เอาไปดูร้านค้านะว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมนะ อู้อันนี้เหมือนจะเป็นร้านใหม่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นร้านใหม่ของ โปรดนะครับผม ขายดูโหดูของมีของหน้าร้านด้วย ก็ ประมาณของ drop monster นะ มีเหล็กด้วยเนาะ เอ ที เอ็ม ก็มา นี่ โอ้โห ของเยอะมาก น่าจะเป็นไอ้นั่นไหม เป็นฟาร์ม ฟาร์มไอ้ mob drop อะไรอย่างเงี้ยเนาะ มีทางเข้า วันนี้น่าจะเป็นห้องสต็อกของ เรามาเป็น shulker box ด้วย คืออะไร อืม แล้วก็ใกล้ๆเหมือนจะมีอีกร้านหนึ่งนะครับ เป็นโทนคล้ายๆร้านขายไก่ ปั๊บ จะ เอ่อ ชายหรือเปล่า <laughs> จับชาย shop ประมาณนั้น จะ just double เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผม อ่า คงไม่มีใครเอาแล้ว เดี๋ยวผมปิดเองอ่ะ ผมปิด <laughs> ปิดแล้วครับผม <laughs> ไปเล่นไปเล่นหยอกหยอก โอเค <laughs> ก็มี ขายพลุ ขายหนัง ขาย พวกมองของม็อบเยอะจังเลยนะ เหล็กก็ขาย staff only นะผม เราเป็น staff ใช่ไหม น่าใช่ปิดปิดปิด <laughs> ของฟรีก็มาครับผม ก็ยังเป็นของ ของฟรีคือของขายเดี๋ยว เอ่อ คาสิโน อ้าว มีคาสิโนด้วยเหรอ ไม่มี magnet อยู่ในตัวเนาะ ก่อนเล่นปลดปิด magnet เพราะเครื่องอาจขัดข้องและคุณก็จะไม่ได้ diamond อ๋อ มีเตือนงี้เลย น้องพี่ลักกี้ไปเลย นี่ครับ how to pay หรือ to play เฉย to play เอ่อ roulette นี่มีวิธีเล่นด้วย Oh my god เหมือนเป็นเครื่องเดิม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 พันนะครับผม Return shulker here น่าจะได้ออกมาเป็น shulker นะฮะ Star Body <laughs> เอ่อ how to play random light Oh my god ก็ลงประมาณว่าสุ่มไฟนะ น่าจะให้เหมือนกันหรือเปล่า ธนูเสี่ยงทาย มันมีอะไรให้เล่นเยอะเนาะ เออ ก็เดี๋ยวไว้รอ รอมาทัวร์อีกทีหนึ่งแล้วกันว่า มันเป็นยังไงนะ ตอนนี้ผมไม่กล้าเล่นไง มันเห็นเลยต้องใช้สองคนอะไรสักอย่าง โอเค ก็เหมือนข้างหน้านี้จะไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป เออไปเที่ยวบ้านกันดีกว่าเนาะ ไป โอเค เริ่ม คิว so hard ทำไมมันต้องมี เอ่อ command block ใหม่เพิ่มเข้ามา <laughs> น่าจะเป็นบ้านด้านใหม่แล้วเหรอ เออ หรืออาจจะแบบที่ผมตกหล่นไป ไปดูก่อนเลยแล้วกันเนาะ คิว so hard เขามีอะไร ว้าว เหมือนจะเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของเขาหรือเปล่า คิวโซฮาร์ดนะครับ เหมือนมีที่ต่อสู้ พี วี พี หรือเปล่า หรือว่า หรือว่า spawn spawn <laughs> จุดเกิดไม่รู้เหมือนกันเนาะ ยังทำไม่เสร็จ อู้ ตรงนี้เขามีบ้านนะ บ้าน modern modern จริง ดูบ้านไหน Welcome to home Hill so hard นะครับผม มีหลายสีด้วย สีฟ้าน้ำเอ้ยแดงน้ำเงินนะฮะธีม เอ๊ะกัปตันอเมริกาหรือเปล่า <laughs> โอเค แล้วก็ ตรงนี้จะมีประตู Nether ที่เป็นหัวกะโหลกนะฮะ ถือว่าเท่จัดๆเลยทีเดียว มีฟันด้วยนี่โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยแล้วกันเนาะ เริ่มจาก วันนี้เริ่มจาก เออเหล็กแล้วกัน ไอสองห้าสี่หกเป็นไงบ้างครับผม อืม อืม อันนี้บ้านใหม่หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็เป็นบ้าน modern ที่ดูเรียบๆนะ อันนี้เป็นโต๊ะใช่หรือไม่ อ่า ก็สวยดีนะครับ โอ้ย นี่ชอบชอบไอเดียทำไฟแบบนี้นะ เป็นเหมือนอารมณ์ประมาณ เออไฟบ้านเรานะฟลูออเรสเซนต์นะ อ๋อ ก็ที่เหลือก็ยังไม่เห็นอะไรนะครับ แต่เราไปดูที่ต่อไปดีกว่า อ่ะ เริ่มจากเหล็กใช่ไหม just double ไป คิโมจิ <laughs> เข้ามาก็เห็นคิโมจิของพี่ทูคืออะไร อ่า อันนี้ก็บ้านหลังเดิมนะที่เราเห็นคิโมจิเมื่อกี้ โอเคเหมือนจะมีเพิ่มเติมใต้ดินแล้วเปล่า อันนี้คืออะไร อ๋อ ไม่รู้ น่าจะเปิดปิดหัวมังกรป่ะ นี่ไม่ติดโควิดแต่ติดใจเธอ <laughs> โอเค อุ้ยมีทีนทีด้วยไม่กลัวบ้านบึ้มเหรอ อืม เขาอยู่นี่นะครับ ที่เดิม <laughs> ก็ที่ดูรอบๆก็น่าจะยังไม่มีอะไรเพิ่มนะฮะ ก็เราไปที่ต่อไปดีกว่า ไม่รู้ว่ามีใครอะไรซ่อนอะไรหรือเปล่านะ แล้วก็ โอเค ไว้รู้เดี๋ยวก็มาดูอีกรอบแล้วกันนะ ว่า head crab นะผมเป็นไงบ้าง head crab hello ว้าว โอเค เห็นบ้านหลังใหม่นะผม โอเค อันนี้เห็นชัดมาก สีชมพูแปรดมาจ้ะ บ้านหลังใหม่นะ สไตล์บ้านโนบิตะนะ <laughs> อุ้ยภูเขาตรงนี้สวยมากเลย ถ้าทำเป็นแบบแอ่งเป็นอะไรนี่เท่เลยเนี่ย อ่า แนะนำนะครับผม เฮดครับ โอเค ไปที่ต่อไปดีกว่า ต่อไปจะเป็น โอ้ my god เออไซโคบ้านที่พี่มิน ว้าว อ่า ไซโค แล้วก็บ้านโปรดนะครับ จะอยู่ที่เดียวกันนะฮะ ในบ้านนี้ก็ยังจมน้ำอยู่เหมือนเดิมเลยเนี่ย วัดโอ้ย เอ้ย อันนี้อันใหม่ นี่มีเหมือนเป็น เอ่อ คริสตัลพลังอะไรสักอย่าง นะประตู Nether โอ้โห มีการตกแต่งประตู Nether นะ มีหัวใจด้วย แล้วนี่อะไรเนี่ย โอ้โห มันเหมือนกลายเป็นโรงงานนรกอะไรสักอย่างนะแถวๆนี้ น่าจะของโปรดนั่นแหละ เออ ผมก็ว่ามันแปลกๆครับ ทำไมบ้านตรงนี้มันหาย หายไปไหนหมดเนี่ย ใครเขามาเคลียร์ไม่รู้นะฮะ เหมือนเขาจะรื้อถอนบ้านทั้งหมดเลยนะ โดนสั่ง ว้าว โอ้เหมือนบ้านลุงเบสเลย <laughs> บ้านลุงเบสในซีซั่นเจ็ดนะฮะเฮ้ยเอาจริงดิ คือตรงนี้เขาไถบ้านออกมาเลยนะครับผมก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันงง งงเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมผมแบบผมก็สะดุดตาเอ๊ะบ้านมันบ้านหายไปไหน เนี่ยแล้วก็เห็นเนี่ยทางเดินขาดปั๊บรู้เลยบ้านหายแน่นอน แน่นอน ใครทำอะไรไม่รู้นะผมต่อไปจะเป็น พี่เชล็อกนะครับผมพี่เช พี่เชล็อกนี่คราวที่แล้วผมลืมนะครับคราวที่แล้วเหมือนป้ายมันหลุดหรืออะไรไม่รู้ <laughs> ผมก็เลยไม่ได้กดมานะนึกว่านึกว่าปุ่มเปล่าโอเค พี่เชล็อกก็มีอัปเดตนะครับผมอันนี้อัปเดต ประมาณสองเออสองสัปดาห์นะครับน่าจะมีเพิ่ม อันนี้คือแท่นอะไรไม่รู้นะ เหมือนกันเอาไว้ให้พายเรืออะไรอย่างงี้ปะ อ๋อมี creeper ด้วยระเบิดตุ้มๆเลย โอเคก็ มีฟาร์มต้นไม้เพิ่มมานะครับโอ้ตัวนี้มีท่านะครับมีท่าเรือ นี่สมมติอยู่บนเขื่อนนี่ก็ลงมาได้อ๋อ ดูดีนะฮะดูดี นี่เป็นไงท่าเรือเยี่ยมมากโอเคก็พามาดูนะทุกคน เราก็อัปเดตไปเรื่อยๆนะโอเคไปที่ต่อไป เอ้ยข้างบนเขาเขาไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะข้างบนนี้ ไม่แน่ใจโอเค โอเคไปดูที่ต่อไปดีกว่าจบสีขาวนะพี่เชล็อกต่อไปมาเป็นสีเขียวแล้วกันเอาวันสิ เอามาอยู่ในข้อเฉย ตะวันสิ เหมือนจะ เหมือนจะไม่มีอะไรเพิ่มเนี่ย อ่านี่นะกันจังยูยี่ ใช่ไหมใช่ อืมเหมือนเขาจะไปทำเออรถไฟใต้ดินนะ อู้ ก็อันนี้ก็เหมือนเดิมนี่หว่าแต่ เหมือนเขาจะไปทำรถไฟแบบพี่นุ้ยนะครับแต่ว่าผมไม่โยโอ้ยไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะน่าจะอยู่ใต้ดินแหละเดี๋ยวผมลองหาดูแป๊บหนึ่ง นี่นะเจอแล้วในที่สุดเราก็เจอแล้วนะ เป็นสถานีรถไฟนะของ กันจังนะฮะโอ้โห อันนี้ผมไปดูในไลฟ์น้องเข้ามาด้วยนะเนี่ยอืม นี่เขาบอกจะทำ เป็นสถานีด้วยนะ อืมสถานีสุนทรจีนะศาลากลาง น่าจะเป็นรางรถไฟคล้ายๆพี่หนุ่ยนะผมนี่ ชอบตรงที่มันมีรางอะไรเงี้ยเออเท่ดีนะ โอเคก็ไปดูที่ต่อไปเนี่ยครับท่านผู้ชมต่อไปก็เป็นโปรดอ่ะโปรดไปดูมาแล้วนะผมที่เขาล้างบ้านเมื่อกี้ อ่ะมาดู ไลเตอร์ไฮเฟสนะ โอเค เอ่อ ประตูเนเธอร์เขาเท่ดีเนาะเป็นอันนี้น่าจะเป็นไอติม <laughs> เหมือนสกู๊ปติมเลยโอเค อันนี้น่าจะเป็นบ้านใหม่ของเขานะผมโอ้โหเป็นบ้านแบบสไตล์ เอ่อ น้ำตก <laughs> ตู้ปลาตู้ปลาเออน้ำตกอะไร เออน่าจะเป็นบ้านนะผมมีอควาเรียมด้านล่างนะมันกระตุกเพราะว่า entity ปลามันเยอะชัวร์ ใช่ไหมสามร้อยเหมือนก็ โอเคตรงนี้เหมือนเดิมนะฮะนี่มีบ้านอีกหลังหนึ่งเนาะบ้านใหม่โอเคเดี๋ยวเราไปดูทีละหลังเลยบ้านเยอะเหลือเกิน นี่คือโอ้ยโอ้ยมันกระตุกอ่ะ ผมถามจริงคนที่อยู่ตรงนี้เขาไม่กระตุกมากนะฮะ <laughs> อันนี้เป็นบ้านแบบ modern นะฮะโอ้ มันกระตุกอะไรนี่ เอฟ พี เอส ผมตกเหลือสิบอะงง งงมาก โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเราไปดูดูไปดูอีกหลังหนึ่งนะ ตรงนี้มันเป็นอาถรรพ์นะเราปิดตัวให้เขาด้วยแต่เขาโดนซอมบี้ โอ้นี่ก็เป็นบ้านใหม่เหมือนกัน เออไม่ใช่บ้านนี่ฟาร์มนี่วะ นี่เป็นฟาร์มเอสาหร่ายนะนี่เหมือนจะมีประตูเข้าสู่อะไรไม่รู้เหมือนประตูแบบ dungeon เลย <laughs> ก็เท่ดีนะ โอเคผมว่าเราไปที่ต่อไปดีกว่าตอนนี้มันโอ้ โอ้อ้าวหายเฉยผมว่าตรงนี้ต้องมีอาถรรพ์อาถรรพ์ชัวร์ อาถรรพ์แน่ๆอันนี้ก็จะมีย่านอีกนิดหนึ่งนะครับข้างในไม่มีอะไรโอเค ที่ต่อไปดีกว่า กระตุกกระตุก ต่อไปเป็นเอ่อ ที โอ ที base อันนี้ฐานลุงนับไม่นับโอเคสีขาวไปแล้วสีเขียวไปแล้วต่อไปสี สีฟ้าแล้วกันเนาะสีฟ้าบ้านคนเยอะด้วยสีเหลืองแล้วกันเอาเอาเอาน้อยน้อยหลังไว้ก่อนน้อยหลังน้อยหลัง น้อยคนสิเอบ้านอลิเซ่นะครับไปดูว่ามีอะไรเพิ่มหรือเปล่าอลิเซ่เขาอยู่หรือเปล่าไม่อยู่นะ ก็ยังไม่เห็นอะไรเพิ่มเติมนะสำหรับอลิเซ่ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรใต้ดินหรือเปล่านะ เอ่อก็ในนี้ถ้าใครรู้ว่าแบบ รู้ว่าใครทำอะไรเงี้ยอยากให้พาไปดูก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมเพราะบางทีผมอาจจะแบบไม่ได้ดูทั่วถึงไงแบบใต้ดินเงี้ยก็ไม่ได้บินมาดูทุกหลังอะไรเงี้ยนะฮะ อุ้ยโอเคก็ประมาณนั้นก็ใครรู้อะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับผมโอเคเราไปดูหลังต่อไปกันดีกว่า หลังต่อไปจะเป็นเราเราสีอะไรสีเหลืองใช่ไหมพักผ่อนนะฮะพักผ่อนบ้างพักผ่อน พักผ่อนเป็นไงบ้าง โอ้บ้านผุดมาอีกแล้ว ก็เหมือนจะผุดมาแต่ยังไม่ไม่ไม่เสร็จนะฮะ เป็นบ้านแนวแนว เอ่อ medieval นะฮะ medieval แบบ ใช้นี่ด้วย อิสวลาบราบรา ปราสาทปราสาทตี Wither มีคนตี Wither ทุกคนระวังได้ยินเสียงนะครับกรุณาเบาหูฟัง หรือลำโพงท่านไว้นะครับผมจะมีเสียง Wither ไม่รู้ว่าเพลงอะไรนะครับผมรอบนี้ โอเคตรงนี้เป็นปราสาทนะครับโอ้สวยงาม โอเคเดี๋ยว เราจะ เจาะ เจาะ ก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับ ปราสาทอันนี้นะครับเหมือนด้านในจะยัง detail ยังไม่ครบหรือเปล่า โอ้ก็แต่งไปบ้างแล้วนะมีเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์นะฮะแต่ว่าตรงนี้เหมือนจะยังไม่เสร็จนะ แต่ดูรวมๆแล้วมีซอมบี้ด้วยเลย เนี่ยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันดีกว่าอ่ะที่ต่อไปก็จะเป็น เออสีสีอะไรนะสีเหลืองใช่ไหม บ้านไอนะผมบ้านไอเป็นไงบ้าง บ้านไอ เออโอ้มีการอัปเดตนะครับอันนี้คือแท่นอะไรสักอย่าง เออเหมือนจะมีนับถอยหลังในแชทนะผมไม่รู้ว่านับถอยหลังอะไรนะฮะ เอออันนี้คืออะไรไม่รู้เหมือนแท่นบูชาหรือไม่ก็ไฟอะไรสักอย่าง นะ เหมือนบ้านจะไม่มีโอ้มีมีมีก็ได้ อันนี้เป็นฟาร์มอันนี้อันเก่าอันนี้นี่นี่นี่ greenhouse นะพูดถึง เจ้า จะเป็น greenhouse อ๋อทางเข้าอยู่นี่นี่ bee house อ่าบ้านผึ้งโอเคของไอนะครับผม ถ้ามันมีควันด้วย <laughs> น่าจะมีเอ่อไฟอยู่ข้างในนะครับไฟ โอเค ถือว่าสวยงามนะนี่ประตู Nether ของทุกบ้านก็จะมีแบบการตกแต่งที่สวยงามนะข้างล่างนี้มีอควาเรียม ไม่ใช่เนาะน้ำไม่ใช่เว้ยเป็นประตูสี่แฉกเลยนะผม สุดยอดไปเลย นะ Google Chrome ยังอยู่ โอเคประมาณนี้นะครับเราไปดูที่ต่อไปกันดีกว่า ชึบ เออโอ้ย เอ่อ ต่อไปจะเป็นบ้านไซมอนนะครับผมบ้านที่เฮ้ย บ้านที่มีประตูลับนะครับผมเราก็ต้องมีปุ่มเปิดประตูบ้านเขานิดนึง ไม่งั้นเราก็หาบ้านเขาไม่เจอนะครับผม เอ่อ มันอยู่ตรงไหนเนี่ย ผมเริ่มอยากอยากรู้แล้วครับว่าเขามีเอ่อมีหัวเยอะขนาดกี่สร้างได้กี่ตัวนะครับผมน่าจะประมาณแถวนี้ปะ ไม่ โอเคเจอละ โอเคเข้าไม่ทัน อ่าฮะตึงตึง อ๋อหัวเต็มเลยน่าจะตายบ่อย โอเคหัวพี่นุ้ยด้วย เอ่อเหมือนจะยังไม่มีอะไรไม่รู้อันนี้เพิ่มหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเพิ่มปะเออฟาร์มอันนี้นะ ฟาร์มไผ่ใต้ดินด้วยนะครับถ้าเป็นพี่ลักกี้จะบอกผิดกฎหมายอีกแล้วนะ เออต่อไปจะเป็น ทีมเลสนะผม ก็ถือว่า มาบ้าน คนบ้านใหญ่นะ ติ๊บคุง บานาน่า คืออะไร เออในนี้เหมือนจะไม่มีอะไรเพิ่มมั้ง มีแค่บานาน่าของลุงนะ โอเคไปดูฐานดีกว่า ว้าว ว้าว ว้าวโอ้ my god โอเค โอเค เหมือนเขาจะตกแต่งภายนอกด้วยแล้วนะฮะ โอ้เพชรแท้ เพชรแท้ด้วยนะนึกว่าเพชรปลอม โอ้โหทั้งหมดนี่น่าจะประมาณ ประมาณกี่บล็อกเนี่ย เยอะนะเนี่ย stack หนึ่งเลยไหมเนี่ย ว้าวไม่นับละกันเดี๋ยวตะลึงตึงตะลึงตึงตึง โอ้ตรงนี้น่าจะทำเป็นโซนทะเลทรายปะเตรียมทรายขนาดนี้ นี่สีเขียวไม่รู้ว่าเป็นอะไรภูเขาอ่ะ ไม่รู้นะครับแล้วก็มีน้ำแข็งมาเบลน้ำแข็งอ๋อ มีเป็นเจงอยอย่างนี้ด้วย เทพจริงเทพจริงคนนี้ เอ๋ตรงนี้เหมือน เป็นแบบทางเข้าเมนเลยนะเนี่ย มีเพชรขนาดนี้โอ้โหเพชรเยอะจัดแต่ไม่รู้ว่าเพชรมาจากไหน ผมไม่แน่ใจว่าเขาสร้างอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่า อ่าฝั่งนี้จะมีสโนว์สโนวี่น่าจะไว้ทำไบโอมนั่นแหละ โอ้ ตะลึงตึงตะลึงตึงตึง โอเคนะก็สมแล้วที่ออน เยอะที่สุดเป็นอันดับสองนะครับผม ทำได้ขนาดนี้เลยทีเดียว เย้ย อยากรู้ว่าเขามีเพชรกี่เม็ดนะครับ <laughs> อยากรู้ ก็ใครอยากรู้ก็ลองไปดูคลิป Dreamless ดูนะครับผมแหม อันนี้จะมีนี่ด้วยนะ ผมเกือบพลาด เป็นโรงงานเหมือนโรงงานอะไรไม่รู้แต่ควันเยอะมากนะผม เป็นมลพิษนะครับเนี่ย เราต้องทุบทิ้ง <laughs> เราต้องทุบทิ้งนะฮะ อ๋อ อ๋อ สีพิกเกิลนะครับผม อ่า สีเหลืองจบแล้วนะ เป็นแถบสุดท้ายแล้ว ต่อไปเป็นสีฟ้านะ แถบสุดท้าย ไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ My God ตก ตกบ้าน โอม โอเค มาละ เอ่อ ที่นี่นะ บ้านพับเจนะ มีอะไรหรือเปล่า เหมือนไอ้ เอ๊ะ มีคนบิน ก็เหมือนจะมีทำนู่นทำนี่เพิ่มนะผม โอเค นี่มีการอัปเดตแล้วนะฮะ ประตูเมืองตรงนี้แล้วก็มีกำแพงนะ อ๋อ ก็ถือว่าดีนะผม อุ้ย ตรงนี้มีอะไรด้วย ทางเดินเข้าบ้านหรือเปล่า ห้องเก็บของ อ๋อ เราเคยเดินแล้วเลย แล้วก็มีสะพานมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ อ๋อ ตรงนี้เคยมาแล้ว โอเค อ๋อ ครับ หมู่บ้านนี้เริ่มมีการพัฒนานะครับ กำแพงมาแล้ว นี่เขาบินไปไหนครับ เขาอาจจะไปบินไปทำโปรเจกต์อะไรเพิ่มก็ได้ อ่า อ่า กลับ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  เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปดีกว่าครับผม อุ้ย เดี๋ยว นั่นคือ อ๋อ โอเค ไม่มีอะไร ไป เออ สีฟ้าต่อไปเป็นบ้านนี้นะผม ปั๊บสิลูก เออ เหมือนจะเป็นสุสานนี่แล้วเหรอ ไม่ใช่ เหมือนบูชาเจ้าพ่อหนุ่ย <laughs> หนุ่ยทำอะไรตรงนี้ เออ คืออะไร ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ไม่มีป้ายเขียนอะไรนะ โอเค โอเค มีฟาร์มข้าว เดี๋ยวไปดูบ้านนี่ดีกว่า ลามี ลามี บ้านนั้นน่าจะมีอัปเดตเยอะนะ ทางลงมันอยู่อ๋อนี่ โอเค อ๋อ เออ นี่ไง ฟาร์มเต่า นี่ชอบนะ อันนี้ เอิ่ม ใครมาซื้อตรงนี้ มาเล็ง <laughs> What อ๋อ น่าจะมีคนแอบมาซื้อไข่ปะ ไข่เต่า มาซื้อ มาซื้อในบ้านเขาเลยนะ โอ้โห เต่าเยอะจัด ของจริง โอเค ทำไมตรงนี้เป็นรู รูยาวด้วย มีอะไรเพิ่ม ไม่มีนี่ เพิ่มแค่เป็นรู <laughs> What What โอ้ นี่อะไร โอ้ ลงไงเนี่ย เอิ่ม ลงงี้ไง ไม่เห็นยาก โอเค มันจะเป็นบ้านใครสักคนนะ ใช่ไหม บ้านหรือเปล่า หรือว่าเขาทำเป็นอะไร อ๋อ นี่ทางขึ้น อ๊อฟ อ้าว อ๋อ คือ อ๋อ อ๋อ ไอ้บ้านหลังนี้นี่เอง ไอ้บ้านที่ไม่เหมือนบ้าน อ๋อ มีเลสโซนตรงนี้ด้วย โอเค อันนี้กดปุ๊บ จะเปิด โอเค แล้วก็เข้ามาตรงนี้ปั๊บ มีสี่ทางนะ ฟาร์มอะไรเนี่ย กดแล้วน้ำน่าจะพุ่ง เพราะฉะนั้นเราจะไม่กด แล้วมันเข้าไปปลูกยังไง What What อันนี้มีสวิตช์อะไรก็ไม่รู้ เอิ่ม เปิดหน่อย โอ้ย อ๋อ เข้าทางนี้ โอเค ขอบคุณครับ เอ่อ นี้เป็น เอ่อ ซอมบี้ เอ่อ what จะเป็นฟาร์ม ฟาร์ม Don't despawn master Don't despawn master what คืออะไร งงมากๆเลย โอเค ก็ที่เห็นก็มีประมาณนี้นะผม เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันดีกว่า เอ่อ ต่อไปจะเป็น จะเป็น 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 เราไปไหนมาเมื่อกี้ อันนี้ใช่ไหม ต่อไป หมู่บ้านสักหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ที่เหมือนจะไม่มีใครอยู่ <laughs> ไม่มีใครอยู่แล้วนะครับ น่าจะร้างแล้วหรือเปล่า <laughs> ร้าง เจ้ย บ้านสำรอง เอ๊ะ ไม่ เขามีบ้านสำรองนะครับผม โอ้ มีห้องเก็บของ อืม มานี่นะ บ้านใหม่ โอเค ก็อันนี้บ้านเก่า นี่ฟาร์ม โอเค ฟาร์มจริง โอเค ที่ต่อไปนะฮะ เอา วาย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  เอา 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 วัด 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 ต่อไปจะเป็น หมอบอส เออ บ้านหลังนี้ น่าจะมีอัปเดต เยอะ เยอะเลยแหละ ผมว่า เราไปดูกันนะ มีอะไรบ้าง โอ้ โอเค ทางไหนก่อนดี คฤหาสน์เขาเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละ ตรงนี้มีอะไรไม่รู้นะ กำลังสร้าง เป็นป้อมปะ ป้อมปราการ ป้อมปราการสี่ทิศด้วย สี่มุม บอสนิตินะฮะ มีฟอนต์สวยๆอยู่ตรงนี้ ง้อ บอสนิตินะฮะ สุดยอด เป็น เอ็น พี ซี นะ จะดักเอาไว้ สมิธหมดเลยเนี่ย อ๋อ มี มี โอ้โห มีทุกยี่ห้อ บอกเลย มีทุกยี่ห้อ โอ้โห Honey Corporation โอ้ โรงงานทำผึ้งหรือเปล่า ทำน้ำผึ้ง ว้าว ใหญ่มาก อันนี้คือรังผึ้งหมดเลย เขาใช้รังผึ้งมาทำตกแต่ง เป็นไปได้นะฮะ เขามีรังผึ้งเยอะขนาดนี้ได้เหรอ วีเนส โอ้ my god มีสวนผึ้งลุงเบส เออ ไม่ใช่ลุงเบส อย่าออก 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 ผึ้งเยอะมาก ปิดก่อน Bee Beater Farm by มาบอส สุดยอดมาก ต่อไปจะเป็นหลังสุดท้ายแล้วผม ชิรอน ชิรอน ที่เป็นโดมๆ นี่ มีบ้านที่เป็นโดมๆไหม จำได้ อ๋อ โอ้เหมือนจะมีปราสาทเพิ่มเข้ามานะฮะ เออนี่ก็เพิ่มใช่ไหมโอ้โหเพิ่มเยอะเพิ่มเยอะ โอเคเหมือนจะมีทางเดินใต้ดินนะน่าจะเริ่มแถวๆนี้แหละ ว่ะ เออ โอ้ยนี่ งอมันมันกระตุกอีกแล้วเนี่ย เกมนี้จะทางขึ้นอันนี้ แวบมีอะไรเป็นฟาร์มนะฮะโอ้โห หลังคาสูงมากโอ้ยกระตุกนิดนึงนะท่านผู้ชมเอาเป็นฟาร์มหมดเลยแล้วกัน เป็นฟาร์มหมดเลยนะฮะอันนี้น่าจะเอาไว้เลี้ยงสัตว์ปะ น่าจะสักอย่างหนึ่งแต่กระตุกมากนะมาบ้านนี้ทำไมกระตุกเหมือนบ้านนู้นเลย งง โอ้โอ้ยกระตุกจริง โอ้ยกระตุกมากกระตุกมากกระตุกมากอันนี้คืออันนี้เคยเข้าไปดูใช่ปะ อืมเหมือนเขาจะชอบบ้านอะไรเหมือนเขาจะชอบโดมๆอ๋อฟาร์ม เอ็น พี ซี น่าจะ Entity ไม่เยอะมากอีกทำไมมันกระตุก ไม่แน่ใจนะเป็นแค่บางบ้านด้วยอ่ะอันนี้ก็จะเป็นอันสุดท้ายนะผม ฟาร์ม น่าจะเป็นพวก โอเค sugar cane โอ้กระตุกมากนะท่านผู้ชม ผมว่าเราต้องกลับไปที่กบดานของเราแล้วนะครับ มันอยู่ไม่ได้จริงๆผมไม่รู้มันแหลกอะไรเหมือนกัน ช่วย โอเคหายหายกระตุกทันที <laughs> อ้าว ตายซะแล้ว <laughs> โอเคก็ สำหรับสัปดาห์นี้ก็คงมีเท่านี้นะผมคงไม่ได้ลืมบ้านใครไปเนาะไม่แน่ใจ น่าจะไม่ลืมโอเคก็อันนี้บ้านใหม่นะครับอัพอยู่แล้วโอเคนะผมก็สำหรับนี้ก็คงมีเท่านี้นะผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะผมใครมี เอ่อข้อมูลอะไรในเซิร์ฟนี้ที่ผมแบบยังผมไม่รู้อะไรเงี้ยไม่ได้บินไปดูอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะผมเดี๋ยวจะพาไปดูในสัปดาห์หน้านะครับผม ครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
Infinite power.